สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ วิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ลบ นะครับ ซ่อนหรือเปลี่ยน แก้ไขนะครับ ข้อความนะครับหรือตัวหนังสือที่เราไม่ต้องการนะครับในไฟล์ประเภท PDF กันนะครับ ปกติแล้วไฟล์ PDF เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมมากนะครับในในปัจจุบันเนื่องจากว่า มันเป็นไฟล์ที่มีขนาดเล็กนะครับคนก็สามารถที่จะส่ง ระหว่าง กันได้ง่ายขึ้นนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ตัวไฟล์ PDF นะครับจะเป็นไฟล์ที่ ยากต่อการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับเนื่องจาก ไฟล์ที่ส่งมาให้กันนะครับก็จะเป็นไฟล์ลักษณะว่า คงต้นแบบมาเลยนะครับเราก็จะแก้ไขยากสักหน่อยนะครับ แต่เมื่อมีเหตุจำเป็นนะครับเช่น เรา ไม่ต้องการนะครับข้อความใดข้อความหนึ่งนะครับนะก็ อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขหรือจะมีการลบออกอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับวิธีการลบคำที่เราไม่ต้องการนะครับใน ในเอกสารประเภท ไฟล์ PDF นะครับ การลบนี่อาจจะลบทั้งรูปภาพนะครับเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ หลักการก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมเคยลองใช้นะครับวิธี สำหรับโปรแกรมที่ใช้ก็คือโปรแกรม Foxit Reader นะครับ ถ้าท่านยังไม่มีก็สามารถ ดาวน์โหลดได้นะครับจาก อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ติดตั้งในเครื่องนะครับ อพอติดตั้งเสร็จก็ให้ท่านเปิด ไฟล์ PDF ที่ท่านต้องการที่จะ ลบคำในไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Comment นะครับ Comment นะครับ ผมเคยลองใช้โปรแกรมตัวคำว่า เมนู Eraser เนี่ยนะครับ กดว่ามันใช้ไม่ได้ครับก็ใช้เทคนิคอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่สมบูรณ์นักนะครับแต่มันก็ใช้ได้นะครับ สำหรับที่จะลบคำออกไปนะครับเช่นผมต้องการที่จะลบตัวนี้ ทั้งแถวเลยนะครับ วิธีง่ายก็คือการไปสร้าง text box นะครับ text box ทับตัวนั้นไว้นะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ เช่นผมจะลบ ตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ยนะครับ ที่การนะครับก็มาที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็มาที่คำว่า text box นะครับ เมื่อคลิก text box แล้วนะครับ ให้ท่านคลิกเมาส์ค้างนะครับ ไปข้อความที่ท่านต้องการนะครับ จะซ่อนหรือลบออกนะครับ มันก็จะเกิด text box นะครับ คร่อมท่านไว้นะครับ คร่อมตัวหนังสือที่เราต้องการลบออกไว้นะครับ ท่านสามารถที่จะย่อขยายนะครับ text box ของท่านได้นะครับ โดยการคลิกนะครับ คลิกที่ตัว text box ที่มันสร้างขึ้นมานะครับ ท่านอาจจะย่อเข้านะครับ หรือขยายออกก็ได้นะครับ ทีนี้จะสังเกตว่ามันจะเป็นแถบแดงๆอยู่นะครับนะ แต่เราจะประสานให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กับเอกสารของเรานะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ ให้ท่านไปคลิกที่ Line Color นะครับ แล้วก็ให้ Color มันเป็นสีขาวนะครับ ลองติ๊กออกนะครับ จะสังเกตว่ามันหายไปแล้วนะครับ มันหายไปแล้ว เมื่อคลิกตัวนี้ว่างนะครับ อาจจะมีตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ท่านก็คลิก undo นะครับ เครื่องหมาย undo ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะสามารถลบได้นะครับ อันนี้ผมจะลองลบรูปคุดนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ ไฟล์รูปภาพนะครับ เป็นไม่ใช่ไฟล์รูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ ที่การก็แบบเดียวกันนะครับ ก็มาสร้าง text box นะครับ ขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ หายไปแล้วครับคุดนะครับ แล้วก็ท่านก็เปลี่ยนสีลายมันนะครับ เปลี่ยนสีเนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว ท่านก็สามารถที่จะปริ้นงานตัวเนี้ยที่ไม่มีรูปภาพแล้วก็ข้อความที่เราลบออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ บางทีเราอาจจะเจอปัญหานี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ใน ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ